หวัดดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เสนอเมนูแกงผักขี้เหล็กยั่วๆ จ้า เบิ่งวัตถุดิบของเฮาจ้าพี่น้อง มีน้ำยานาง มีผักขี้เหล็กที่ต้มไว้แล้ว มีผัก มีหนังงัว มีแกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัวนะคะพี่น้องค่ะ อันดับแรกเฮามาตำพริกกับหอมค่ะพี่น้องค่ะ กับหัวขิงไคเงี่ยงหนึ่ง ตำพอเป๊ะๆ เด้อพี่น้องค่ะ บ่ต้องตำแหลกแฮงค่ะพี่น้องค่ะ ตำพอได้กลิ่นได้รสนิดๆ หน่อยๆ เนาะพี่น้องค่ะ ตำเป๊ะๆ บ่ต้องตำแหลกแฮงนะคะ หอมแดง หอมแดงเฮาก็บ่มีดอก เฮาก็ซอยใบหอมแล้วมันก็เหลือหัวมันสี่ห้าหัว แล้วเฮาก็ใส่ตามมีตามเกิดพี่น้อง แซ่บคือเก่านะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดแซ่บ <laughs> ตักใส่เลยค่ะ ตักใส่ผักขี้เหล็กที่เฮาต้มไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พุ้น ตามด้วยน้ำยานางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ น้ำยานางที่เฮายองไว้ด้วยมืออันสะอาดของเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตามด้วยปลาแดกพ่อใหญ่จูบ้านหนองบัว แซ่บๆ นัวๆ เหม็นๆ นำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บ ขวดเดียวจบรู้เรื่องเลยค่ะ ขวดละ 10 บาท พอซื้อตายว่านะพี่น้องค่ะ ใส่แนวอยู่แนวกินได้ตั้งว่าหลายเทื่อ ปรุงรสด้วยผงชูรสเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายนะพี่น้องค่ะ หยอดเกลือไปจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หยอดไปจักหน่อยค่ะ ตามด้วยทีเด็ดของเราค่ะ หนังงัว โอ้ย แต่แซ่บหาย หนังงัวนะครับพี่น้องค่ะ โคเล โคเล โคเลครับพี่น้องค่ะ โคเลแล้วเราสิเอาไปค้างไฟเด้อพี่น้องค่ะ ติดแก๊สค่ะ ติดแก๊สแล้วเราก็ค้างหม้อเลยค่ะ พุ้น อ้าย ข้อยอืดน้ำลายไปนำ <laughs> สุกข้อยก็อืดน้ำลายไปแล้ว ข้อยอยากเนาะ ข้อยมักพี่น้องค่ะ ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ เฮามาเปิดเบิ่งบัดนี้ครับพี่น้องค่ะ ฟดหลัว ฟดลวง ฟดลวง ฟดหลัวแล้วครับพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บแต่หอมหวนๆ อยู่พี่น้องค่ะ เบ้อ เลยสิแม่นแต้นอีหลีว่า ใส่ผักบัดนี้พี่น้องค่ะ มีผักชี ผักหอม ใส่ตามใจชอบ แกงกินเองเนาะพี่น้องค่ะ ใส่หยังก็ใส่ลงไปเนาะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวผักอีตู่เฮาสิใส่ปิดท้าย บัดสิแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผักอีตู่บัดเฮาสิใส่ บัดเฮาสิปรุงหม้อพี่น้องค่ะ ใส่ผักแล้วก็รอท่าผักสุกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ รอท่าผักสุกจักหน่อยก็พอละค่ะ รอให้มันยุบจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ เลิศ ปิดฝาหม้อไว้จักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ รอจักหน่อย มาเปิดเบิ่งอีกรอบค่ะพี่น้องค่ะ ผักยุบแล้ว โอ้ย ข้อยหิวข้าวเด้ ใส่ผักอีตู่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอันเสร็จพิธีรีตองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดกินเองอิหยังมากมายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บอย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะ เลิศเลิศ